Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เมื่อไม่กี่วันก่อนเราเพิ่งจะทำคลิปไปว่าคริสเตียโน Ronaldo ร่างยูเวนตุสเนี่ยเข้าเซิร์ฟจีนกันหรือเปล่า แล้วก็พาทุกคนเข้าไปดูของจริงในเซิร์ฟจีนกันนะครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ และเมื่อวานนี้นะฮะก็มีมาอีกแล้วนะครับ ทั้งแชทมาถามทั้งคอมเมนต์ถามทั้งมีการตั้งโพสต์ในกลุ่มนะครับ พี่ Ronaldo ร่างแมนยูจะเข้าเกมหรือเปล่าครับพี่ มาจริงหรือเปล่าครับพี่ มาจริงเหรอครับพี่เฮ้ยจริงเหรอครับพี่แล้วปีไหนครับเนี่ยนี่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 ต้นตออยู่ตรงนี้นะครับ โอ้นี่คือหน้าตาของเซิร์ฟจีนนะ อืมมีภาพ Ronaldo เลยแหมแต่ว่าดูขอบขอบแสงเงามันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเออดูซูมเข้าไปนี่แสงเงามันจะแหมเหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะมีเหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะอ่า อันนี้คือเซิร์ฟจีนนะครับแล้ว Ronaldo ร่างไหนเนี่ยอืมร้อยหนึ่งเอ้ยปีไหนนะ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ครับเมื่อวานวันที่หนึ่ง April April first of April หนึ่งเมษายนครับผมคือวันอะไรฮะ April Fool Day ครับวันโกหก <laughs> วันเมษาโกหกครับเมษาหน้าโง่นั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องของการตลกขำขันนะครับไม่ใช่แค่วงการ eFootball นะทุกๆวงการนะครับก็จะมีการโพสต์มีมต่างๆนานานะครับว่าเออเป็นวันโกหกนะเมื่อวานนี้ผมไม่ได้เล่นมุกนี้เลยนะครับผมปกติปีที่แล้วก็จะเล่นแต่ว่าพอดีว่าติดธุระไปข้างนอกมานะก็เป็นเรื่องปกตินะครับยิ่งวงการ eFootball เนี่ยนะอยู่กับการคาดการณ์และการคาดหวังนักเตะที่ยังไม่มีจริงในตัวเกมนะครับผมทำให้คนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยจะจะจะยังจะยังตามไม่ทันนะพูดง่ายๆใครที่เล่นอยู่สักพักใหญ่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบดีนะครับว่าโอกาสที่จะมาเป็นแบบไหนมาจริงอันนี้ข่าวคาดการณ์อันนี้ข่าวจริงข่าวอะไรนะครับผมแต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่น eFootball ได้ไม่นานเนี่ยก็อาจจะตกใจนะครับแล้วก็เอ้ยอยากให้มาจริงๆอะทุกคนอยากให้มาอยู่แล้วนะครับก็เล่นกับการคาดหวังของคนนั่นแหละครับผมเหมือนอะไรนะ romance scammer อะไรเงี้ยรู้จักปะ romance scammer คือเล่นกับความรักใช้ความโลภใช้ความรักใช้ความหวังในการหลอกลวง <laughs> อันนั้น scammer นะ scammer อันนี้ eFootball นะครับอ่ะเพื่อให้มันหายข้อข้องใจนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟจีนเซิร์ฟจีนนะครับไปดูว่าเฮ้ยมันมันมีมันมี Ronaldo ร่างแมนยูตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันครับไปเซิร์ฟจีนเขาหน้าปกก็จะเป็นนีมาแบบนี้นะครับผมกดเข้าไปปึ๊บผมมีทองอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับเดี๋ยวตรงไหนผมแปลได้ผมจะพยายามแปลให้คุณเข้าใจแล้วกันนะครับแต่เราจะไม่มาส่องทุกทุกนิ้วทุกตารางนิ้วเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้พอเข้าเกมมาก็จะมีเหมือนหน้าจอกดแปลให้นะอ่ะนี่คือคำแปลนะครับก็จะเป็นหน้าหน้าแรกที่เวลาเข้าเกมไปนะครับก็เป็นงานประจำสัปดาห์เนาะก็เหมือนเป็นสรุปอีเวนต์ของสัปดาห์นี้นะครับในวันนี้นะฮะงานประจำวันนะนะเหมือนสิ่งที่เราจะต้องทำภารกิจ quest ประจำวันนะครับหน้าแรกที่เข้ามานะตรงนี้เนี่ยมันมีเหมือนกล่องจดหมายนะครับผมจะลองกดเข้าไปดูนะปึ๊บปึ๊บอันนี้แชร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นภารกิจประจำวันนะครับผมที่เราควรจะต้องทำนะครับในแต่ละวันอ่ะกดข้ามไปก่อนปึ๊บมี login แจกนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแต่ของเขาเป็น ยี่สิบ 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 ห้าสิบ ร้อยด้วยนะครับผมอ่านี่ login แจกทองด้วยนะครับแล้วอันนี้แหละครับผมสนใจตรงนี้แหละครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า login นะครับเป็นเหมือนกิจกรรม login นะเทศกาลเปิดเซิร์ฟเวอร์ login สุภาพ <laughs> วันที่เจ็ดนี่แจก Showtime ด้วยนะใช่ป่ะวันที่เจ็ดแจก Showtime นะครับแจกทองแจกทองแจกเสื้อนะครับแล้วที่ผมสนใจคืออะไรรู้ป่ะไอ chance deal สุ่มฟรีสองอันเนี่ยแหละครับผมมันไปสุ่มฟรีอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะอันนี้ตอนตอนนี้ยังกดไม่ได้นะครับจะส่องเข้าไปดูซินี่ว่ามันแจกอะไรมันสุ่มอะไรกดเข้าไปดูไม่ได้ตรงนี้กดย้อนกลับก่อนแล้วก็ในกล่องจดหมายใช่ไหมนี่ฮะคูณสิบนะครับสีชมพูนี่คูณสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะใช่อันเมื่อกี้ป่ะปึ๊บเปิดได้สิบครั้งแล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะสามดาวนะครับน่าจะเป็น Player of the Week สามบวกเหรอเออสีเขียวๆนะครับแล้วก็นี่เป็นทองนะครับกดรับให้หมดเลยนะครับอ่ะเอาเรื่อง Ronaldo ก่อนพี่ใจเย็นเอาเรื่อง Ronaldo ก่อนนะครับคริสเตียโน Ronaldo ร่างแมนยูมีจริงหรือเปล่าครับพี่อ่าลองไล่ดูนะจากหน้า home หน้าเอ่อคล้ายๆกันหน้ารูปภาพเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่าไล่ดูนะมีภาพ Ronaldo หรือเปล่าครับมีภาพ Ronaldo หรือเปล่าครับไม่มีนะฮะไม่มีนะครับผม April Fool Day ก็ยังเป็น Ronaldo ลมอยู่เหมือนเดิมนะครับผม Ronaldo แต่งนะ Ronaldo แต่งอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ของจริงนะครับในเซิร์ฟจีนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอันนี้คือเซิร์ฟจีนของจริงนะแล้วก็แต่จริงๆอ่ะประเด็นหลักๆในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนมาดูแพ็คที่น่าสนใจในเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งก็อยากให้เข้าเซิร์ฟจริงแบบนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะหลักๆเพราะเมื่อคืนผมเข้ามาดูรอบนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะครับผมนี่ที่เปิดแพ็คตรงนี้นะมันจะมีแพ็คแบบนี้อยู่นะครับเนี่ยมีอันนี้แพ็คในคลิปที่แล้วที่เรามาเข้ามาส่องเซิร์ฟจีนนะก็จะมีเอ่อแกเรตเบลร่างสเปอร์อะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องต้องใช้ หนึ่งพัน ทองเปิดอ่ะเปิดสิบอ่าเปิด หนึ่งพัน ทองนะเปิดทีละร้อยไม่ได้นะครับคลิปที่แล้วเราก็ไม่ได้เปิดกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่รู้สึกจะมีใหม่หลังจากอัปเดตล่าสุดนะครับก็จะมีเปิดทีละร้อยได้ด้วยนะครับอันเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยน่าสนใจเอ้ยไม่ใช่แพ็คนี้ดิอันนี้มี epic กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดี๋ยวมันมีอีกแพ็คหนึ่งครับ epic ล้วนเลยนะครับก็จะเป็นแพ็คเอาเหมือน epic เก่า epic มันก็ไม่เชิงเก่ามาก epic สอง boost นะครับผมมามาวนเปิดให้เราได้เปิดเรื่อยๆเปรียบประดุจว่าถ้าเกิดคุณพลาดแพ็คไหนไปเนี่ยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟจีนเนี่ยมันก็สามารถมีโอกาสวนกลับมาเปิดได้เสมอนะครับผมอย่างอันนี้ Showtime นะครับที่โชว์ที่เปิดฟรีเมื่อกี้คือ Showtime หรือเปล่าอ่ะมี Showtime ตรงนี้นะครับผมตำแหน่งตัวรับนะครับมีเซนเตอร์โอ้โหมีหลายตัวเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ Showtime นะครับมีการ์ดเขียวด้วยเห็นไหมบางคนเนี่ยก็บอกว่าพี่พี่น่าจะทำเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เซิร์ฟจีนสักหนึ่ง ไอ ดี เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรต่างๆนานาตามมาครับเดี๋ยวผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เข้ามาเห็นคลิปก็จะงงว่าพี่เออจะสมัครยังไงจะโหลดยังไงนะครับแล้วก็อะไรอีกนะจะเอายังไงอีกมันจะทำให้งงแล้วผมก็ต้องมานั่งอธิบายทุกๆคลิปว่านี่นี่เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับผมก็คือผมต้องให้ให้มันเคลียร์นะครับต้องให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์เป็นเรื่องๆไปนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็อาจจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับว่าเผื่อมีอะไรน่าสนใจนี่ครับนี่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 อันนี้คือการ์ดเขียวนะครับผมแล้วก็อันนี้การ์ดเขียวสองแพ็คเลยนะครับเอาที่เปิดฟรีเมื่อกี้นี่แมนยูเหรอที่เปิดฟรีเมื่อกี้นี่คือการ์ดแมนยูครับนี่ฮะการ์ดไฮไลท์แมนยูนะครับผมเปิดได้สิบครั้งในตู้ไม่รู้มีกี่ตัวนะครับแต่ก็เป็นการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คก็อยู่ในแพ็คของแจกฟรีไอ้แพ็ค หนึ่ง พันห้าร้อย ทองปะนะครับอ่ะกดเปิดไปเลยครับสิบตัวครับดูซิจะได้สักตัวป่ะอันนี้ของฟรีนะเขาแจกฟรีนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอ้โหการ์ดไฮไลท์ยังหลังคาเทาอะครับเกลือยันเซิร์ฟจีเลยเหรอผมอะมีตัวไฮไลท์ตั้งหลายตัวไม่ได้สักตัวเลยเหรอโอ้เกลือยันเซิร์ฟจีเลยเหรอ อะไรวะแล้วในตู้มันมีตั้งกี่ตัววะน่ะแต่บอกเลยว่าในตู้มีเยอะมากครับตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสองตัวหนึ่งร้อยแปดสิบสองตัวในตู้นะครับมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเปิดไปเรื่อยๆนักเตะไม่ลดด้วยนะครับคือไม่ไม่การันตีเหมือนเซิร์ฟจริงหรือเปล่าบางแพ็คหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือเปิดไปนักเตะถ้าเป็นเซิร์ฟจริงมันจะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยใช่ป่ะอันเนี้ยเหมือนจะไม่ลด <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้ทุกแพ็คหรือเปล่านะครับผมถ้าแบบนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสเกลือมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนมีโอกาสแบบนั้นได้นะถ้าเกิดว่ามันไม่การันตีนะครับผมใช่ป่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบห้าตัวในแพ็คครับทุกคนนะอันนี้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับแล้วก็อันนี้ของ เอ ซี มิลานนะครับก็เป็นแพ็คเหมือนแพ็ค full team คล้ายๆ full team นะที่มีประจำสัปดาห์นะครับผมคลิปที่แล้วเราเข้ามาดูไม่เห็นนะฮะเนาะโอเคแต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นอยู่แพ็คหนึ่งเห็นอยู่กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็มันจะเปิดฟรีอันไหนวะเดี๋ยวผมส่องแป๊บหนึ่งนะใช่นี้ป่าวะอันนี้กดดูนะมีอะไรแจ้งเตือนผมกดอันนี้ภารกิจครับภารกิจโอเคภารกิจนะครับผมอ่าภารกิจนะกดเข้ามารับทองนิดๆหน่อยๆนะครับผมเออแล้วก็ตรงไหนวะนี่กล่องจดหมายขอดูกล่องจดหมายนิดนึงนะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะแล้วผมกดเข้ามานะปุ๊บใช่ป่ะวะเออเออเอออันนี้แหละอันนี้แหละจะบอกว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆนะครับเมื่อคืนผมเข้ามาดูรอบนึงนี่ตกใจนะตกใจกว่าข่าว Ronaldo Ronaldo เนี่ยเรารู้แก่ใจอยู่แล้วว่าคงไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วนะครับผมก็เข้ามาอัดคลิปให้ดูเพื่อให้หายข้องใจแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูภาพนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแปลนิดนึงฮะผลตอบรับการลงทุนของทีมมันมันเป็นแต้มแบบนี้ทุกคนคือมันผมว่ามันไม่ใช่การ login อ่ะมันเป็นแต้มแบบเนี้ยเพราะเมื่อคืนผมก็อยู่ตรงนี้นะเมื่อคืนผมเข้ามาเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานผมเข้ามา login มันก็อยู่ตรงนี้ก็คือศูนย์นะครับผมเหมือนเก็บแต้มเอ่อห้าร้อย สามพัน หมื่นสองพันนะครับผมถึงจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับอันนี้ก็คือคูณสามคูณสี่คูณห้าได้รับทองคูณห้านะครับน่าน่าจะเป็นการลงทุนหรือเปล่านะบางเกมมันจะมีแบบว่าเราใช้ทองลงทุนไปแล้วก็เหมือนเหมือนฝากธนาคารนะครับเนาะแล้วมันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆมีแบบผลตอบแทนนะครับผมจากสมมติลงทุนไป หนึ่งพัน ทองเอ่อพรุ่งนี้จะได้คืนมาผลตอบแทนคืนมาห้าสิบทองอะไรค่อยๆทยอยตอบแทนมาอะไรเงี้ยนะครับผมแต่อันเนี้ยอันที่สี่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันครบ หนึ่งหมื่นสองพัน แต้มหรืออะไรเนี่ยก็จะได้เปิดฟรี chance deal ด้วยนะครับอืมซึ่งเอ่อไอ้แต้มนี้เนี่ยเราบวกนะครับลองกดดูนะมันมีปุ่มบวกปุ๊บบวกโดยการใช้ทองนะครับใช้ทองลงทุนนะฮะใช่ปะอันนี้คืออ๋อเติมเหรอครับอันนี้เติมนะอันนี้น่าเติมทองนะครับเป็นการลงทุนแบบซื้อแพ็คลงทุนอะไรเงี้ยนะผมก็อันนี้ลงทุนคืออันขวามือนี้ปะไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่เติมไม่ได้อยู่แล้วล่ะเติมก็ต้องเติมเข้าระบบของเอ่อเซิร์ฟจีนเขานะครับผมเออเอาอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่ผมสนใจมากๆในคลิปนี้นะครับผมก็คือไอ้หน้าจอนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมกดเข้าไปดูตรงนี้นะครับผมปุ๊บเข้าไปนะครับป๊าดปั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 ดทุกคนนักเตะในตู้มีเก้าสิบสี่ตัวครับเก้าสิบสี่ตัวดูฮะ epic ดีๆทั้งนั้นแหละครับ epic สอง boost นะครับพันนาวาโลโยฮันคัฟนี่ครับปูโลคันโตนาตอตติตูลามเวียล่า ดูว่าฟิโก้เอโต้ก็มีเออแต่รู้สึกว่าไอ้กัปตันซึบาสะ featuring เนี่ยจะไม่มีนะครับผมผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีลิขสิทธิ์ในเฉพาะเซิร์ฟสากล global เท่านั้นนะพวกเอ่อ featuring กับกัปตันซึบาสะนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่พี่โคเขาทำสองแพ็คแยกนะครับเวลามีแพ็ค epic ของกัปตันซึบาสะมันจะมีสองแพ็คจำได้ปะแพ็คการ์ตูนกับแพ็คไม่การ์ตูนนะครับไอ้การ์ตูนที่เป็นกัปตันซึบาสะที่มัน featuring อ่ะมันจะไม่เข้าเซิร์ฟจีนนะครับเท่าที่สังเกตเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้อันที่เข้าไอ้การ์ดที่เข้าเซิร์ฟเซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะเป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ไม่ใช่การ์ดการ์ตูนนะครับนั่นเป็นนั่นเป็นสาเหตุที่พี่โคน่าจะทำเอ่อสองสองการ์ดเอ่อสองแพ็คแยกกันไปนะครับผมเนาะเนี่ยไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นอันที่ไม่ได้ featuring นะครับผมมันก็จะมีอยู่นะเดี๋ยวผมหาลูลูมินิเก้ก่อนมีป่าวะลูมินิเก้ต้องมีเดี๋ยววะเนี่ยฮะมีเรื่อยครับแต่หนึ่ง boost ก็มีนะเนี่ย epic หนึ่ง boost ก็มีนะมีปนปนหนึ่ง boost นะครับหนึ่ง boost สอง boost นะครับเปิดเปิดเปิดนี่สอง boost อันนี้ขนาดเป๊ปที่ต้องใช้ทองไอ้ต้องเติมตังสามสิบห้าบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยยังมีอยู่ในนี้เลยนะครับโอ้ไอ้ลูมินิเก้ไม่มีเหรอวะใช่ป่ะไอ้แพ็คที่ featuring กับกัปตันซึบาสะไม่มีเหรอมือผมหาลูมินิเก้ไม่เจอว่ะเผื่อคนอยากได้ลูมินิเก้นะครับเนี่ยดีดงดีด้านี่ลูมินิเก้มีแบบหนึ่ง boost นะครับผมการ์ดบาเยิร์นอันเก่านะครับนี่อันนี้หนึ่ง boost นะครับผมก็อยู่ในนี้ด้วยแต่สอง boost ผมไม่เห็นนะเห็นแต่โอเวอร์คานนะครับนะปีเตอร์เช็คหนึ่ง หนึ่ง boost นะครับในเนี้ยมีเก้าสิบสี่ตัวนะครับแล้วเป็นการ์ด epic ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ epic ล้วนเลยนะครับไม่มีการ์ดอื่นปนเลยแต่ก็จะมีแบบหนึ่ง boost สอง boost นะครับผมเนาะคือเหมือนเติมแล้วเราได้แต้มอะครับเหมือนเป็น cashback หรือเปล่าเดี๋ยวผมแปลหน้านี้ให้ดูนิดนึงเอ่อคำแปลเขาบอกแบบบอกว่าแต้มสดอะไรวะแต้มสด <laughs> อันนี้แปลเป็นไทยมันจะแหม่งๆนิดนึงนะครับผมเอ่อได้ point ไง life point นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็อันนี้ราคานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหยวนนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะก็จะได้ทองด้วยนะครับได้ทองแล้วก็ life point นะครับคือแต้มสดก็คือ life point นั่นแหละอืมส่วนอันนี้คือแต้มสดนะแล้วนี่มันคืออะไรวะผมกดดูคำอธิบายนิดนึงดิโอ้โห อ่ะแปลคร่าวๆจะเข้าใจไหมเนี่ยอยากรู้คำแปลเหมือนกันนะแปลว่าอะไรบ้างเนี่ยตัวหนังสือเล็กมากครับทุกคนผลตอบรับการลงทุนการเอ่องานลื่นเริงเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับรางวัลใหญ่สุดเมื่อผู้เล่นใช้การ์ดแต้มสดใช้ทองเพื่อแลกเหรียญในช่วงเวลานี้นะครับตึ๊ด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 จะได้รับป้ายตอบรับการลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเหรียญทองที่แลกเปลี่ยนในช่วงกิจกรรมสามารถรับผลตอบแทนลงทุนเพิ่มขึ้นได้มากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญผ่านการแลกรางวัลก็คือไอไอแพ็ค epic ล้วนที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่ว่าเราจะต้องใช้ใช้การ์ดแต้มสดคืออะไรวะนะเดี๋ยวลองไปดูหน้าหน้าเมื่อกี้ใหม่นะปุ๊บกดเข้าไปนะครับน่าจะเป็นอันนี้นะอันขวามือนะครับใช่ป่ะเนี่ยมันจะมีการ์ดใช่ป่ะประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมทำให้ดูไม่ได้หรอกนะรู้สึกว่าจะต้องเติมเติมด้วยนะถ้าผมกดแบบหนึ่งร้อยนี่ก็เป็นการเติมอันนี้มันมีราคาด้วยนะครับต้องเติมนะครับต้องเติมเนาะก็คือเหมือนประมาณว่าเติมแล้วไม่ได้ใช่ได้แค่ทองอ่ะได้แต้มเอามาสะสมเพื่อเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยมันมีคูณสามคูณสี่คูณห้านะครับและสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพัน แต้มตรงนี้ก็จะได้ epic แพ็คนี้นะครับอยากสุ่มมากเลยไม่แน่ใจว่าสุ่มได้ครั้งเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะครั้งเดียวแหละครับนะไม่งั้นคือถ้าเกิดได้ทุกตัวนี่คือเวอร์กันไปละ <laughs> แต่ก็มีในตู้มีเก้าสิบสี่ตัวนะครับอยากจะให้กิจกรรมแบบนี้เข้าเซิร์ฟจริงไหมเออเนาะทุกคนเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกดหนึ่ง <laughs> เนาะเติมทองแล้วแบบไม่ได้สูญหายไปแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเติมทองหรือว่าเอาทองไปแลกหรือยังไงนะครับผมเนาะโอเคอันนี้ประกาศอะไรวะเนี่ยอยากรู้อยากรู้ไปเรื่อย กิจกรรมเติมเงินส่วนลดเดินเมษายนเริ่มแล้วอ๋อส่วนลดครับโอเคอังเปารับประกันเติมเงินเท่านี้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 ก็ได้การันตีเก้าสิบแปดหยวนเราก็ได้แต่มองอะครับ <laughs> เราก็ได้แต่มองนะครับผมแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้มีอะไรให้สุ่มอีกป่ะฮะอันนี้มีอะไรวะเนี่ยผมกดรับเพิ่มปุ๊บเออโอเคสุ่มอะไรไม่ได้ครับผมเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ครบ หนึ่งพัน ทองแล้วก็เดี๋ยวหาเวลามาสุ่มแบบแพ็คไอ้นี่สักทีหนึ่งนะครับตรงนี้มีจดหมายด้วยคืออะไรฮะการ์ดทองวีซ่าอะไรวะเออมีเยอะมากจนดูไม่หมดนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นเนี่ยเล่นไม่หมดหรอกเนาะแค่ดีเดียวก็เล่นไม่หมดหรอกกิจกรรมเยอะเกินนะครับงงๆมากๆเลยนะครับต้องมีคลิปสอนเยอะมากนะครับว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงเยอะมากนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับผมหนึ่งคริสเตียโน Ronaldo นะครับผมยังไม่มีไม่มีนะเซิร์ฟจีนนะครับผมไม่มีเด้อแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่ากิจกรรมต่างๆแพ็คต่างๆของเซิร์ฟจีนนี่น่าสนใจมากๆนะครับแต่มันก็อยู่อยู่ในบนพื้นฐานของทางโคนามินะซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างทำไมถึงมีเซิร์ฟจีนนะครับแล้วเราจะไปเล่นได้หรือเปล่านะครับพี่สอนสมัครหน่อยครับพี่สอนโหลดหน่อยครับผมบอกเลยนะครับว่าผมยังจำไม่ได้เลยผมโหลดมายังไงไอ้โหลดอาจจะไม่ยากนะครับผมแต่สมัครเนี่ยมันต้องเหมือนเขาทำให้คนจีนเล่นนะครับเราจะต้องหาข้อมูลของคนจีนมาไปสมัครอ่ะมันก็เลยสุ่มเสี่ยงนะครับก็ไม่ขอสอนแล้วกันนะถ้าเรื่องนั้นนะครับโอเคนะครับ <laughs> เอาไว้เป็นการส่องเข้ามาดูข้อมูลแล้วกันนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.